แห่วิจารณ์สนั่นหลังแอนจักรพงษ์ร่ายยาวโพสต์ข้อความนี้ เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เมื่อแอนจักรพงษ์สตรีข้ามเพศที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเอเชีย ได้โพสต์ข้อความระบุว่าตอบคำถามคนที่ชอบถามดิฉันว่าแอนจักรพงษ์ตกลงเป็นสลิ่มหรือสามกลีบ ดิฉันไม่ขอเป็นทั้งสลิ่มหรือสามกลีบ หากมันเป็นกรณีพิพากษ์ที่จะทำให้สังคมเกิดความแตกร้าวเพิ่มขึ้น ดิฉันขอเป็นทีมสว่าง ผู้ซึ่งดำเนินชีวิตตามหลักการและเหตุผล เพราะมันคงไม่มีความคิดที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกสุดหรือผิดสุด ทุกอย่างบนโลกควรต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะบนพื้นฐานความจริงเป็นเรื่องๆไป ทุกคนในประเทศของเราควรต้องเน้นย้ำไปถึงกระบวนการที่จะพัฒนาชาติได้จริง ไม่ใช่การมโน หรือฝากฝังทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตด้วยการหวังพึ่งฮีโร่คนใดคนหนึ่ง และเอาแต่โทษกันไปกันมา ฉะนั้นหากเราเข้าใจถึงหลักการที่มาและเหตุผลของทุกเรื่องได้ มันคือการสร้างระบบความคิดบนพื้นฐานการวิเคราะห์ให้กับประชาชน ได้เกิดความเข้าใจและนำไปสู่การควบคู่กับสิทธิในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ความเจริญย่อมเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว การคอร์รัปชันก็จะน้อยลงเพราะประชาชนมีองค์ความรู้มากขึ้น ปัจจุบันสังคมไทยมีความเปราะบางอยู่เป็นทุนเดิม มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก แตกแยกกันดิฉันต้องย้ำจุดยืนที่ชัดเจนเป็นคนสว่างที่ใช้เหตุผลในการนำทาง โดยหวังว่าถ้าหากทุกคนใช้หลักการและเหตุผลเป็นตัวตั้ง มองทุกอย่างด้วยวิสัยทัศน์แห่งความสว่าง เราจะพบความจริงที่ทำให้เศรษฐกิจกลับมาเฟื่องฟู และสังคมเจริญก้าวหน้าในอนาคตได้ไม่ยากค่ะ #แอนจักรพงษ์